แน่จริงก็อย่ารักนะคะ ถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์มทันทีดูไม่ดีนะคะทำเป็นเก่ง คนอย่างเธอน่ารักฉันน่ะ
คุณสร้อยครับคุณสร้อยคุณสร้อยครับ ผม
สร้อย
ฉันเอาอาหารมาส่งกลับแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ฉันไปด้วย
แกจะไปไหน
ฉันก็จะไปกินข้าวนอกไง ไหนๆเธอก็เอามาส่งละ ไปกินข้าวเป็นเพื่อนฉันหน่อย นะ เฮ้ยเจอกันเว้ย
เฮ้ยอะไรแกวะไอ้วาย ไหนแกบอกแกไม่ห่วงฉันไง
มันไม่ได้ห่วงแกหรอก มันหาเรื่องชิ่งว่าที่คู่มั่นกระดิกกิ๊กเก่ามันต่างหาก
จริงอ่ะ
อืม
ทำอะไรของคุณเนี่ยรีบเข้าไปทำงานต่อสิ
บอกแล้วไงว่า ฉันจะไปกินข้าวนอก
อ๋อที่แท้ก็หนีรถไฟชนกัน
ไปเร็ว
ว้าย แกจะไปไหนฮะ พี่ไว นี่เพราะแกคนเดียวเลยพี่ไวถึงหนีไปอย่างเงี้ย
เขาหนีแกมากกว่าผู้หญิงอะไรตามตื้อจริงเลย
ถ้าอย่างฉันเรียกตื้ออย่างแกเรียกอะไรฮะ
ห้ามเลยห้าม
พอเลยครับคุณลิต้า
ใจเย็นครับคุณตาใจเย็นก่อน
ไม่ค่ะดาเย็นไม่ไหวแล้วกับผู้หญิงตลาดล่างแบบเนี้ยดาจะไม่ทน
อีผู้หญิงตลาดบนฉันก็ไม่ทนแกเหมือนกันนักสุดาลำไย
ลำไย
โอ้ย อย่าครับอย่ายกขาผมขอใจเย็นครับใจเย็นก่อนแยกเลยแยก
ปล่อยฉัน
ใจเย็นๆก่อนสิครับคุณลิต้าที่นี่มันบริษัทนะครับทำอะไรอายคนอื่นเขาบ้าง
ลิต้าไม่อายมันต่างหากที่ต้องอายอ่ะมันมากวนประสาทลิต้าก่อนนะ
ใครจะเริ่มก่อนนะผมไม่รู้หรอกนะครับ แต่ที่รู้คือถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มีคนเอาไปเมาส์กันเนี่ย คนที่จะเสียหายที่สุดก็คือไอ้วายนะครับ
ลิต้าก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้อ่ะ ลิต้าก็แค่มาหาวายตามภาษาเพื่อนอ่ะ
ไอ้วายมันก็คงไม่อยากให้มีเรื่องหรอกครับ คุณก็รู้นี่ว่า พ่อแม่ไอ้วายเนี่ยอยากให้แต่งงานคุณสุดาลำไพ
แต่ลิต้าไม่เข้าใจทำไมวายต้องหลบหน้าลิต้าทำเหมือนไม่อยากเจออะ
ไอ้วายมันก็แบบนี้แหละครับ ชอบเป็นผู้ล่า แต่ไม่ชอบถูกล่า ถ้าคุณไม่อยากให้มันหนีคุณก็ต้องเลิกทำตัวตามตื้อให้มันน่ารำคาญ ไอ้วายมันไม่ชอบผู้หญิงแบบนั้นหรอกครับ
นี่คุณหาว่าฉันทำตัวน่ารำคาญเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณลิต้า ที่ผมบอกเนี่ย ก็เพราะผมหวังดีนะครับ
หวังดีอะไร
ถ้าผมมีทาง จะช่วยให้คุณได้ใกล้ชิดกับไอ้วาย คุณลิต้าสนใจไหมครับ
สมน้ำหน้าอยากเจ้าชู้ดีนะ สุดท้ายก็หนีไม่รอด นี่ฉันถามจริงเหรอนะเลือกจริงจังแค่คนเดียวมันยากนักหรือไงคุณ
มันไม่ยาก แต่ฉันยังไม่อยากเลือกตอนนี้
ไม่อยากเลือกแล้วคุณไม่ให้ความหวังเขาทำไม
แล้วมันเป็นธุระกงการอะไรของเธอฮะ เดี๋ยวนี่ จะไปไหนอะ
ธุระส่วนตัว
เดี๋ยวฉันไปส่ง
เพื่อ
ก็ไหนๆก็ออกมาแล้วนี่ไง
ไม่อยากกลับไปเจอสองสาวนั่นก็บอกมาเหอะ โอ้ย คุณนี่มันจริงๆเลยโตป่านนี้แล้วไม่รู้จักดูแลตัวเองปล่อยพ่อแม่เป็นห่วงอยู่ได้
ต่อแขนหน่อยไหมล่ะถ้าจะสั้นขนาดนี้
นี่คุณ
นี่
ทุเรศ เฮ้ย
โอ้โหทุเรศนี่ ฉันควรจะต้องพูดมากกว่านะใครกันแน่ที่ต้องเช็ดปาก เอา นี่
อะไรอ่ะ
ฉันขับรถอยู่มือไม่ว่างเห็นไหมแกะให้หน่อย นี่ แม่สั่งให้เอาอาหารมาให้ฉันไม่ใช่เหรอ ถ้าฉันยังไม่ได้กินถือว่าหน้าที่ของเธอยังไม่หมดนะ แกะ
โอ้ย งั้นก็กินให้หมดเร็วๆหน่อยแล้วกัน
เฮ้ย โอ้โห นี่ เฮ้ย ฉันไม่ชอบหอมหัวใหญ่ คราวหลังถ้าจะทำอะไรให้ฉันกินนะอย่าใส่มา
ถึงคุณไม่ชอบคุณก็ต้องกินเพราะหอมหัวใหญ่เนี่ยมันช่วยบรรเทาแล้วก็ป้องกันอาการภูมิแพ้ของคุณนะ
เธออย่ามาทำเป็นรู้ดีหน่อยเลยได้ไหมว่าฉันป่วยเป็นโรคอะไร
ฉันรู้ก็แล้วกัน ถ้าไม่อยากเป็นลมล้มตึงอีกแล้วก็อย่าเรื่องมากกินซะเอ้า
ยี่ไม่เอาเธอฉันบอกว่าฉันไม่กินไง เหม็น
อย่าเรื่องเยอะได้ไหมกินซะคุณเอ้า
ฉันบอกว่าฉันไม่กิน
นี่กินซะ
นี่ฉันเป็นเจ้านายเธอนะเธอกล้าสั่งฉันเหรอ
เออฉันก็เป็นลูกน้องคุณนะคุณกล้าเถียงฉันเหรอ เอ้ากินซะเร็ว
ไม่เอาไม่กิน
เป็นกระเทยต้องกินยำรู้ไหม
ฉันไม่ได้เป็นกะอ๋อ อ๋อ
เป็นไงตายไหม โห อร่อยจนพูดไม่ออกเลยสิคุณ งั้นก็กินต่อเองแล้วกันนะ จอดคุณจอดตรงนี้แหละ
ไปเลย บ้า
แม่ฟ้าจ้าแม่ฟ้า
พี่ก้อย ว่าไงจ๊ะมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ฉันจะมาขอผัดค่าเช่าเดือนนี้สักหน่อยนะจ๊ะ คือ น้ำมันแล้งข้าวมันก็เลยออกผลไม่ได้เท่าที่ควรฉันยังขายไม่ได้เท่าไหร่เลย ฉันจะมาขอผัดค่าเช่าเดือนนี้ไปก่อนนะจ๊ะ น้ำแม่ฟ้า
ได้สิพี่ก้อยนี่ฟ้าก็ได้ยินมาเหมือนกันนะ เป็นเรื่องที่ดินมันปิดทางน้ำใช่ไหมเห็นว่าเดือดร้อนกันหลายบ้านเลยนี่
ใช่จ้ะตอนนี้น้ำไม่ไหลเข้านาเลยก็ เสียทวีศักดิ์นะสิแกเล่นถมดินตรงที่ที่แกกว้านซื้อหมดเลยอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ย พูดแบบนี้ กล่าวหากันไปหรือเปล่านางก้อย ที่น้ำมันแรงเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับฉันสักหน่อย แต่มันเป็นเพราะภาวะโลกร้อนอากาศมันแปรปรวนฝนฟ้ามันเลยไม่ตกต้องตามฤดูกาลต่างหาก ใช่ไหม
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ใช่ก็ไปดิ ไป สมัยนี้เนี่ย จะมานั่งทนทำไร่ไถนาทำไปเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่ได้กำไรอะไรหรอกนะไม่ต้องมานั่งรอเก็บค่าเช่าให้เสียเวลาฮะคุ้มค่ากว่ากันเยอะ
แต่ฉันไม่อยากขายที่นี่ พี่แก้วไอ้ฝ้ายก็ไม่เห็นมีใครอยากจะขายที่
ฉันก็บอกแล้วนะว่าเรื่องราคานี่มันตกลงกันได้ ฮะ <laughs> แต่ก็ไม่แน่นะ ขืนยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่แบบนี้ บางทีมันอาจจะหลุดมือไปเลยก็ได้
คนเขาไม่ขายก็อย่าไปบังคับฝืนใจเขาเลยครับเสี่ย
พูดดีๆหน่อยนะคุณประหลัดผมเป็นกลั่นแกล้งใคร
ผมว่าคงไม่ต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ อีก 2-3 วันนี้ผมต้องไปสัมมนาที่กรุงเทพ
ประหลัดจะไปกรุงเทพ
ประหลัดไม่อยู่ก็ดีเหมือนกันนะครับเสี่ยไม่มีใครขัดขวางไงครับ
แน่จริงก็ เจอเธอต้องสายหัว